สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เกม Guardian Tales นะคะ ตอนนี้พี่มอรี่อยู่ใน stage ที่ห้าแล้ว ซึ่งกว่าจะผ่านด่าน stage ที่สี่มาได้นี่คือแบบ นะ ลองไปเล่นดูแล้วกันนะคะ พี่ไม่สามารถจะอัด stage ที่สี่ได้เนื่องจากว่ามัน พี่ค่อนข้างจะสติแตกเล็กๆนะคะ เพราะว่ามันผ่านยากค่ะสำหรับฝีมือ อันอ่อนดอยของพี่มันก็ค่อนข้างยาก โอเคครับ เราอยู่ที่ stage ที่ห้าเดี๋ยวเราเล่นไปพร้อมกันเลยปะเพราะพี่เพิ่งผ่านมานะครับ เออ แล้วก็ด่านที่สี่พี่ได้แค่สี่ดาวด้วยนะ <laughs> มันไม่สามารถที่จะได้ดาวเพิ่มอะครับ เพราะว่ามัน ค่อยกลับไปเล่นใหม่ครับ โอเค อย่าลืมมาเล่นกันนะ มันน่าจะมี เวลาจำกัด นี่ครับผม ข้ารู้สึกได้ว่าซานต้าน่าจะอยู่ในนี้ รีบหน่อยเถอะ ก่อนจะสายไป เจ้าหญิง เจ้าหญิงมาด้วยนี่ช่วยอะไรได้บ้าง ส่งพลังตุ๊กตาออกมา ก็อาจจะทำให้ ศัตรูเกรงขามในความเก่งกาจของเจ้าหญิงตัวน้อยก็ได้นะคะ อาจจะมีท่าทาง ที่เก่งกาจเวลา ถึงโหมดโหดอ่ะ เข้าใจเปล่า เออ เอา เดี๋ยว ประตูนี้ดูท่าจะต้องกดสวิตช์ค้างไว้นะ เจ้าหญิงน้อย <laughs> หนูไปยืนข้ากดให้น่ารักลูก นั่นแหละเพราะหนูมี <laughs> หนูมีประโยชน์ แต่ครับผมรู้ว่าผ่านไปได้เลย โอเค จะทิ้งเจ้าหญิงไว้ไม่ได้ถูกต้อง ไม่ต้องห่วงค่ะ อยู่คนเดียวก็เฟี้ยวได้ <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอลูก ถ้ากลับมาได้รีบไปคู่หูที่สุดยอด หนูจะอยู่คนเดียวได้ยังไงซานต้ากับพี่สาวตัวโตก็คงเป็นคู่หูที่สุดยอดเหมือนกันใช่ไหม เออโอเค เธอคงจะรอให้พี่สาวตัวโตไปหาอยู่แน่นอนเลยล่ะ โอเค ไม่ใช่พี่สาวตัวโตค่ะเป็นมนุษย์เรน ขอบใจนะเจ้าหญิง หนูจะยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะลูก เฮ้อ นี่เหรอคะประโยชน์ พูดยังไม่ทันขาดกำเลย ประโยชน์คือไปยืนกดสวิตช์ไว้ มันก็คล้ายๆกับพี่มอรี่นะผมรู้สึกว่าพี่มอรี่จะไม่ค่อยมีประโยชน์กับแฟนพี่จะเท่าไหร่ อืม ก็ได้ประมาณเนี้ย ประโยชน์ก็คือป่วนเข้าไปวันๆ เหมือนเจ้าหญิงน้อยไง ถูกเปล่า อ่ะกลับไปช่วยซานต้ากันครับผม โอ้ คราวนี้พี่เล่นเป็นเรนอะ พี่เล่นเป็นน้องรูอะ เรนเดียเนี่ย นี่เขาเรียกว่ากวางยุค สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ กวางปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะต้องแข็งแกร่งแบบนี้ไม่ใช่แบบ แค่เป็นกวางน้อยที่ลาก โอ้ มันมีของซ่อนอยู่ข้างหลังนี้เนาะ โอเค ได้แล้วเราได้ชิ้นส่วนดาวแล้วนะคะ มันเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไง ไม่ใช่แค่กวางที่เลื่อนล้อเลื่อนไปกับหิมะนะคะ ต้องมีประโยชน์ในการช่วยเหลือซานต้าได้แบบนี้ด้วย อืม สุดยอดเลยนะคะผม โอเคเรารีบไปช่วยซันต้ากันเนี่ยอะไร <laughs> ซันต้า โอ้โหซันตาคลอสของฉัน เอาล่ะซันตาคลอส พร้อมที่จะเป็นไฮไลท์ในวันคริสต์มาสหรือยังล่ะ นี่ยังขาดสติดีอยู่เปล่าเนี่ยฮะ อืมตอนนี้เรือรบกำลังตกอยู่ภายใต้การโจมตีไม่มีเวลาสำหรับโชว์ปลายหีงี่เง่าหรอกนะ งี่เง่าเหรอ no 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 ซานต้าเจ้าประเมินตัวเองต่ำเกินไปหน่อยละมั้ง คริสต์มาสเป็นสิ่งที่มอบความหวังและความฝันให้กับคนรุ่นใหม่ในเผ่าพันธุ์โสมมของพวกเจ้า เจ้าเองก็คงรู้ใช่ไหมว่าการทำลายสัญลักษณ์นั้นทิ้งจะเกิดผลอะไรขึ้นบ้าง จากนี้พอถึงวันคริสต์มาสเด็กๆก็คงจะได้นึกถึงซานต้าโดนเจาะรูหัวแทนจะเป็นของขวัญ ไอ้พวกโรคจิตใช่ไหมครับผำจูจูถ้าเป็น ถ้านักแสดงหงุดหงิดแบบนี้ภาพที่ออกมาก็ไม่สวยสิ ไหนขอถ่ายภาพหน่อยสิ ใบหน้าเศร้าสลดที่ผสมผสานระหว่างความหวาดกลัวและสิ้นหวัง นั่นใครอ่ะ ให้ <laughs> พากย์ผิดเสียงละ <laughs> ไม่ไงรูดอฟ ซานต้า ขอโทษที่มาช้า รู้ ข้ายอมปล่อยซานต้าแต่โดยดีเราจะไว้ชีวิตเจ้าก็ได้นะ ไม่สิเจ้ามาก็ดีแล้ว ข้ากำลังคิดอยู่พอดีว่าเวลาในการแสดงโชว์กับทศวรรษนี้มันจะสิ้นไปหน่อยหรือเปล่าสั้นไปหน่อยหรือเปล่า พวกเจ้าทุกคนเป็นแขกรับเชิญพิเศษ แขกในพิธีเปิดงานปาร์ตี้มันสมองซาต้าไงล่ะปัญญาอ่อนละ เฮ้ยเดี๋ยวแม่จะยิงให้ล่วงเลย ปากดีนักเลเวลแค่สามสิบหกเอง ปากดีนักไม่ไงรู้ความเก่งกาจของ คิมอรี่ในร่างน้องรูนะคะ อย่าให้เข้าจริงนะได้โปรดเถอะถ้าไม่อยากจะเอาจริงนะรู้หรือเปล่า มันเอาจริงแล้วมันจะน่ากลัวมากแค่ไหนอ่ะเอ้ยเอ้ยเราก่อนอันนี้น่าจะเป็นระเบิดเฮ้ยขี้โกงนี่หว่า โห นี่จริงๆพี่ไม่อยากจะโชว์ความ ทะมึนในหัวใจของพี่ออกมาสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะ น่ากลัวเกินไปอ่ะสถานนะเขาจะสถานปัตภีอ่ะ แง้ว ผู้ก่อการร้ายอินเวนเดอร์นะคะตัวนี้ โอ้ โหทำไมน้องรูเราเก่งอย่างเงี้ยพี่ชักจะอยากได้น้องรูนะฮะเก่งแฮะถ้าใส่ costume น่ารักน่ารักหน่อยน่าจะสวยนะคะ คือใส่ ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะสวย รอนานเลยสินะ ข้าขอโทษ ขอบใจนะ ไม่เป็นไร ข้าเป็นหนี้บุญคุณเจ้าด้วยเช่นกันการเดียนตอนแรกยังด่าข้าหน้าโง่อยู่เลยไม่ใช่เหรอ ถ้าข้ารอดจากเรื่องบ้าๆนี้ไปได้ข้าจะตอบแทนเจ้าแน่ ก็ตอนเจอกันยืนยันปลดอำนาจในการออกคำสั่งของท่านผู้บัญชาการ เริ่มต้นกระบวนการทำลายตนเอง เหลือเวลาอีกหกสิบห้าสิบเก้า ทุกคนวิ่งไปที่รถเลื่อนเร็ว ได้เลย ได้ อ้าวเขาวิ่ง <laughs> วิ่งชนเก้าอี้ ได้ปรับเถอะ มันก็แค่แบบ พลาดเล็กน้อย อ่ะ ได้อยู่ แม่จะยิงให้ลาบเลย ไปช่วยเจ้าหญิงก่อน เวลาแค่นี้เหลือเฟือเถอะ ข้ามันสายบูอยู่แล้ว เนี่ย เจ้าหญิงน้อยอยู่ไหนเนี่ย เออ เราทิ้งเจ้าหญิงน้อยไว้ตรงนั้น เอ้า เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง หยุดก่อน เฮ้ย เดี๋ยว เออ แป๊บหนึ่งนะ แล้วจะพี่จะข้ามไปยังไงล่ะ ในเมื่อมันกั้นอย่างนี้สองด้าน ต้องใช้สตินิดนึง เฮ้ย ข้ามไงอะ เฮ้ย อ๋อ มันข้าม มันบังคับให้ข้ามไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม ลู <laughs> กสาว <laughs> เจ้าหญิงน้อย แฮม เด็กดีมากอดตัวในช่วงเวลาขับขวัญอยู่แล้วอ่ะ นี่น่ารักจังเลยลูก ขอบคุณมาก มาม่าก็ว่าแล้ว มาม่าจะข้ามไปยังไงวะ ถูกไหม ไม่ไง อินเวนเดอร์เหรอ ระเบิดแล้ววู พี่เป็นนักรบอยู่แล้วเข้าใจปะ ข้าคงต้องหลบไปพักสักเดือนน่ะ รีบกัดกันเถอะดู เดี๋ยวก่อน มีบางอย่างผิดปกติ อะไรอีกอะ โอ้ มันฮิวหัวหน้ามัน บอสแสงครอบคลุมยานเจ๊งไปแล้ว เราบังคับการตัวเลนไม่ได้ อีกไม่นานยานระเบิด เราขอด้วยกระบวนการชำระล้างออกแล้วเดินหนีกันจากนี่กันเถอะ พวกกระจอก ไม่ว่ายังไงก็ต้องชำระล้างให้สำเร็จ บอบอบอส เครื่องยนต์ถูกระงับ เริ่มกระบวนการลงจอด นี่เจ้าทำอะไร ทั้งหมดนี่เพื่อดาวแม่และผู้กอบกู้ไงล่ะ คืออะไรวะ งง อินเวนเดอร์มันมีความแค้นอะไรกับซันต้า ช่างเป็น story ที่มีอะไรซับซ้อนมากมาย โอ้ย สวยอะ โอ้โห อย่างกับ StarCraft แน่ ได้โปรดเถอะ นี่มัน Terran หรือเปล่าเนี่ย นี่ไม่ใช่เกม Terran StarCraft นะคะ เคยใครเล่นทันไหมคะ เกมนี้ประมาณ ยี่สิบ ปีได้ละ หมู่บ้านที่อยู่ด้านล่างนั้น พวกเขา พวกชาวบ้าน ถ้าของมโหฬารนั้นตกลงไปพร้อมๆกันแล้วก็รอบๆบริเวณนี้คงกลายเป็นราบเป็นหน้ากลองแน่ มีวิธีหยุดมันบ้างไหมล่ะ วิธีหยุดงั้นเหรอ การโจมตีระดับนั้นเราจะหยุดได้ยังไงกัน อืม ข้าอาจจะได้พบกับพระเจ้าเมื่อสถานการณ์นี้ก็ได้ซันต้า รู้ เพื่อคริสต์มาส เพื่อใช้พลังอันทัดเทียมกับพระเจ้าแม้จะต้องแลกด้วยชีวิต มันคือโชคชะตาที่อยู่สายเลือดตระกูลเรด <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอครับ รู้จะพูดอะไรน่ะ จะจะเสียสละอะไรนะจ๊ะ โอ้โห ยังเท่อะรู้ ทำไมเจ้าถึง เจ้าหญิง การเดียน ข้าฝากซานต้าด้วยนะ รู้ รอก่อนรู้ เฮ้ย อะไรเนี่ย หยุดนะนี่เป็นคำสั่ง เออ โห อย่างเท่อะ รู การเสียสละของรูเลยอะ รู ตระกูลเลส ข้าขอประกาศต่อดวงดาว <laughs> ในคืนนี้ว่าข้าจะทำไปตามโชคชะตาของตระกูลให้สำเร็จ บรรพบุรุษของข้า เทพธิดาแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืน จงจับตาดูให้ดี ชื่อของข้า ชีวิตของข้าจะลุกไหม้เป็นสีเพลิง ชื่อของข้า รูดอฟ รูดอฟ โอ้โห อย่างเท่เลยนะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วคงไม่ได้ตายหรอก เพราะว่ามันจะมีการให้เราอัญเชิญมันมาเป็น โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ตกลงเป็นปีศาจเหรอ โอ้โห โอ้ รูดอฟ โอ้ อย่างเท่ครับผม ไม่ตายหรอก เพราะว่ามันมีการอัญเชิญด้วยเพชรในเกมอยู่ไง โอ้ เด็กๆปลอดภัยแล้ว น่ารักอะ ตัวหูชมพูเนี่ย โอ้โห อ้าว ตายจริง ก็แค่ตายใน story อะนะคะ แต่ว่าแบบความเป็นจริงแล้วไม่ตายอยู่แล้วนะ เดี๋ยวอัญเชิญมาเป็นฮีโร่ของเราก็ได้ ตรงนั้น โอ้โห รูดอฟเรา <laughs> ซานต้าร้องไห้ ลงจอดได้แย่มากซานต้า ฝึกอีกหน่อยนะ จะได้ทำได้แม้ไม่มีค่า รู้ไหมนะรู้ ถ้าไม่มีเจ้าข้านะข้าซานต้า ขอโทษนะรู้ข้าขอโทษ จำตอนที่เจอข้าครั้งแรกได้ไหม ตอนที่ข้าโดนแกล้งเพราะจมูกเป็นสีแดงอะ แล้วก็นั่งร้องไห้อยู่คนเดียว แน่นอนจำได้สิ เจ้าบอกว่าเจ้าร้องไห้ทุกวันก็เลยไม่ได้ของขวัญ แล้วเจ้าก็ร้องไห้ขึ้นมาอีก เจ้าก็เลยซื้อของขวัญมาให้ข้าเป็นกองเลย แล้วก็บอกว่าถ้าทำงานให้ข้า ข้าจะให้เจ้ารวยกว่านี้สิบเท่า พี่พูดอะไรเป็นเด็กไปเนี่ย ถึงจะงงๆแต่ก็เข้าใจแล้วล่ะ ว่าสิ่งนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งรอยยิ้มนี่เอง เร็ว ซานต้า เจ้าคือความฝันและความหวังของเด็กๆ แล้วก็ของข้าด้วยเหมือนกัน ดังนั้นอย่ารู้สึกผิดไปเลยซานต้า ขอบใจนะซานต้า เพื่อนข้า อ้าวหายไปเลย ไม่เป็นไรแค่ใน story นะคะ มันก็แค่บทละครที่เขาตั้งขึ้นมานะความเป็นจริงเรายังพาเขามาได้ครับ ไปอัญเชิญเขาให้ให้ติดกันแล้วกันนะคะ แล้วเราก็จะได้น้องรูมาอยู่บนอาณาจักรสวรรค์ของเรา อาณาจักรเกาะลอยฟ้า เมียสามดาวเลยไอ้น่ารักอ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่กลับมานะคะ น่าจะเป็นการวิ่งแจกของขวัญของเจ้าหญิงน้อยแน่ๆเลย อ่ะเดี๋ยวพี่กลับมาใน stage หกต่อไปจ้ะ พี่จะไปเก็บ <laughs> เห็นป่ะพี่มี point Santa แค่หนึ่งหนึ่งหมื่นสองเดี๋ยวพี่ไปเก็บอีกสี่พันแล้วเดี๋ยวพี่มาต่อในคลิปหน้านะครับ อ่ะวันนี้เอา อี พี สามไปดูก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวพี่กลับมาครับหำอ่ะขอให้เด็กๆมีความสุขในวันเขาดาววันนี้นะคะ วันที่สามสิบเอ็ดปี สองพันยี่สิบ ผ่านพ้นไปแล้ว แล้วก็มาเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยกันครับ กับพี่มอลลี่แห่งลาบาดิแลนด์ถ้าใครชอบก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยนะครับ